อ่ะเป็นจังไดบัดนี้อันทางอ้ายเพิ่นเงียบๆไปแล้วก็ถือว่าเฮาก็ยังเปิดใจคือเก่าบ่
โดย เปิดใจคือ
อืม ถ้าว่าเอื้อยสิหาให้นี่ก็ถือว่าเจ้าก็ต้อนรับอยู่บ่น้องละ
โดย
อืมอ่ะเนาะหนุ่มๆเนาะหรือว่า เอฟ ซี ของสาวบัวเนาะถ้าว่าสนใจทางอันน้องอันเซนูเพิ่นนี่ก็ทักทายกันเข้ามาหาทางสาวบัวได้เนาะเดี๋ยวสาวบัวก็สิเป็นสะพานให้อ่าให้ทางน้องเพิ่นเพราะว่าตอนนี้ก็ทางน้องเพิ่นนี้ถือว่ายังโสดคือเก่าเนาะถือว่ายังเปิดไฟเขียวคือเก่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนกะมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะมาหาทางน้องเซนูเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นกะหยุดแน่ก็เลยมีโอกาสมาหาทางน้องเพิ่นมื้อนี้อ่ะสบายดีน้องละ
โดย สบายดี
โดยเป็นหยังคือหยุดนี่ฮะ
บ่สบาย
บ่สบาย
โดย
ปวดหัวบ่
โดยแม่น
เป็นไข้
โดย
อืมเป็นได้จักมือเลย
หาก็เป็นคืนนี้
อืมมื้อวานนี่ยังไปเฮ็ดงานอยู่
โดย
ไปแต่ละมื้อนี่ถือว่าเฮาไปคุมื้อเนาะ
โดยแม่น
แบบบ่ได้มีมื้อหยุด
โดย
นอกจากว่าเฮาลาหยุด
โดย
อืมเป็นจังใดซะช่วงนี้น้องละข่อยก็บ่ได้เข้าไปหาเจ้าเนาะเพราะว่าเจ้าเฮ็ดงานเด้ข่อยก็เกรงใจเฒ่าแก่เจ้าอ่าดีอยู่บ่
ดีอยู่
เพิ่นบ่ได้ฮ้ายเพิ่นบ่ได้บ่นบ่
บ่
เออหากย่างไปคุมื้อ
โดย
บ่มีรถอยากไล่อยู่บ่ล่ะรถ
<laughs> อยากได้
อืมเอารถแบบไร
แบบใดก็ได้ ขอให้ไปเฮ็ดงานได้
เออ เออถ้าว่ารถไฟฟ้ารถอันรถถีบไฟฟ้าก็ได้เนาะ
โดย
อ่าคือว่าได้เนาะทางน้องเพิ่นอ่าย่างไปคุมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เฒ่าแก่นี่ก็ดีอยู่เนาะอืมยันว่าเพิ่นฮ้ายเพิ่นหยังหั้นนะ
บ่
เออได้เงินเดือนเท่าไรก็เจ้าเฮ็ดเวียกอยู่นี่
เดือนหนึ่งล้านหก
ล้านหกก็ถือว่าโอเคอยู่ใกล้เนาะ
โดย
อ่าไล่ไล่รับเทื่อนึงนะบ่ตั้งแต่ไปนี่
ยัง ยังมีฮอดเดือนหาก็เฮ็ด
เออยังบ่ฮอดเดือนข่อยคิดว่าเจ้าอันได้รับเงินเลยยังเนาะแต่เฮาเบิกเฮาเฮาเบิกมาใช้จ่ายนี่ได้อยู่บ่
ได้
เออหากเบิกแล้วบ่
ยัง
ยัง
โดย
แสดงว่ามีเงินจ่ายอยู่นี่เนาะ
<laughs>
อ่าตอนอ่าว่าเฉิดไปมอบให้ช่วงนั้น
โดย
ก็ถือว่ายัง
โดย ยัง
จ่ายเงินนั่นบ่
โดย
อืม อันเฒ่าแม่อยู่บ้านเด้จ้ะเพิ่นลำนาแล้วล่ะบ่
โดยแม่หากะดำ ก็ค่อยแล้วล่ะ
อืม ผากมือให้เฒ่าแม่นำบ่อันตอนได้ตอนนั้นก็
โดยแม่น
ให้เพิ่นจ้างได้เนาะเออลำนาจักคน
ดำสองสามคนนี่ล่ะ
เออแล้วไวอยู่หรอกสำลำสองสามคนเนาะอ่าจ้างนำบ่
บ่ มีแต่จ้าง
บ่ได้จ้าง แต่ผากเมื่อนี่เพิ่นอยากจ้างก็จ้างเพิ่นบ่อยากจ้างก็เอาไว้ซื้อของอยู่ของกินแม่นบ่
โดยแม่น
อืมถูกแล้วเจ้าเฮ็ดแบบนั้นเนาะอ่าลูกสาวมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะถ้าว่าได้เงินได้หยังก็ผากมือให้เฒ่าแม่แน่เอาผากมือนี่ก็ถ้าเพิ่นอยากจ้างก็จ้างเนาะเพิ่นบ่อยากจ้างก็ถือว่า มาซื้ออยู่ซื้อกินหรือว่าซื้อพุยเนาะ
โดย
ใส่พุ่นละให้ข้าวงามเด้อ่าเฒ่าแม่ผากข้าวมาให้กินอยู่บ่อ่า
พระมาอยู่
อืมถ้าบ่ผากก็ได้จกเงินซื้อนำเพิ่นได้เนาะเพราะว่าเรามาอยู่เรือนเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนาเนาะ
โดย โดย
มีแต่ซื้อข้าวกินสอบหนึ่งนี่นั่นไล่จักเดือนน้องละแบบเจ้ามาอยู่พี่นี่แบบพากันกินนี่เพราะว่าหลายคนเด้แบบ
ยังบ่รู้ เพราะว่าส่วนหลายไปกินอยู่บ่อนเฮ็ดงาน
อืมตอนเช้าไปกินอยู่พุ่น
โดย
รอบเที่ยงก็กินอยู่บ่อนเฮ็ดงานรอบแลงเด้
รอบแลงบางมื้อก็กินอยู่พู้น บางมื้อก็มากินอยู่เรือน
เออถ้าว่าเราสิกินอยู่พุ่นก็ได้
โดย
เออแบบเพิ่นเฮ็ดให้
โดยเพิ่นเฮ็ดให้เลย
อืมแล้วเราเลิกงานจักโมงน่ะ
เลิกงานหกโมง
เออพอทางว่าน้องเพิ่นอ่ากินข้าวข้าวแลงอยู่พุ่นก็ได้เพิ่นว่าเนาะเพราะว่าเพิ่นเลิกก็หกโมงพู้นอ่าข้อยคิดว่าเลิกห้าโมงบ่แม่นจ้ะเนาะ
โดย
อืมบัดตอนเข้าได้ซะเข้างานเด้
ตอนเราเจ็ดโมงสามสิบก็เรา
อืมถือว่าไปกินอยู่พุ่นก็ได้เพราะว่าเราตื่นมานี่ก็เพราะว่าเราก็บ่ได้มักกินข้าวเช้าปานใดเนาะ
โดย
สิสวยๆพู้นแหละพอดีทางน้องเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็กินพร้อมเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้เว้าบ่ได้ว่าละว่าน้องละ
โดย บ่ได้ว่า
อืม กินข้าวเจ้าข้าวเหนียวไปเฮ็ดงาน
ไปบางมื้อก็ข้าวจ้าว บางมื้อก็ข้าวเหนียว
อืมเขาก็กินตามปกติแบบอ่ากับคนงานอยู่หั้นแหละเนาะ
โดย
หรือว่าเฒ่าแก่เพิ่นอยู่หั้นจักคนนะแบบเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่นำกันน่ะ
เฮ็ดเวียกอยู่หั้นก็ประมาณผู้หญิงสี่คน ผู้ชายสองคน แต่ว่าผู้ชายเมือบ้านแล้วผู้หนึ่งยังผู้หนึ่ง
อื ม หึ
ผู้ชายเมือบ้านผู้หนึ่งยังผู้หนึ่ง
เมื่อแต่ลนนะบ่
หากะเมือมื้อวันที่หนึ่งที่สอง
อืมแต่มื้อ
มื้อวานนี้
มื้อใดจะเพิ่นมา
บ่รู้
ยังบ่ฮู้อีกเพิ่นเมื่อลำนาบ่เมื่อไถนาไกลบ่บ้านเพิ่น
โดย แถวนาทรายนี่คือ
เออผู้หญิงผู้ชายก็ได้เงินเดือนเท่ากันบ่
ผู้ชายได้สองล้าน ผู้หญิงได้ล้านปลาย
เออแบบผู้ชายสิหนักกว่าเนาะเพราะว่าเพิ่นได้แบกได้หามเวลาที่ของแบบเพิ่นเอามาได้ต้องได้โจมช่วยเพิ่นบ่น้องละ
โดยแม่น
แบบคือเวียกของเจ้าได้สะได้เฮ็ดหยังแหน่แบบ
อ่า แพ็กเกิบ
อืมการที่แพ็กนี่แบบว่าของมาแล้วเรา แบบอ้ายเพิ่นได้ขนลงมาแล้วเราก็ต้องจัดแบบ
โดย
ลูกค้าสั่งแบบใดแบบใดเราจัดให้เพิ่นแบบนั้น
โดย
แล้วเราจั่งแพ็กเอา
โดย
อืมก็เงินเดือนสิลดกว่าทางอ้ายเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
อ่าๆเนาะก็ถือว่าเพิ่นก็เอานั่นอยู่ ถือว่าเพิ่นก็เอาคนงานนั่นอยู่เนาะถ้าว่ามีคนสิเข้าก็เพิ่นก็สิเอาอีกอยู่บ่หรือว่าเพิ่นพอได้
เขายังรับผู้ชายอยู่ผู้หนึ่ง
อยากได้แต่ผู้ชาย
โดย
ผู้หญิงบ่เอา
โดย
อืม คือว่าแหละส่งของบ่แบบเป็นเวียกส่งของแน่
โดย
ก็เลยต้องการผู้ชาย ผู้หญิงได้จ้ะส่งบ่ได้บ่อืม
ผู้หญิงก็ได้คือเดียว แต่ว่ามันแบกเครื่อง ผู้หญิงเขาบ่อยากใช้งานหนัก
อื ม เพิ่นก็สงสาร ต้องเอาผู้ชาย
โดย
พอได้มาแบกมาหามแน่ <laughs> เพิ่นส่งไปแต่ละเที่ยวเลยจ้ะแบบหลายบ่
เทื่อละสองสามแก๊ส
อืมคือว่าแหละเนาะทางไกลทางใกล้บ่อยากอาเพิ่นก็อยากเอาคนงานผู้ชายแหละเนาะเพราะว่าไปทางไกลส่งก็สบายแน่ผู้หญิงเป็นห่วงแน่
โดย
<laughs> บ่ไล่เนาะไปเจอผู้บ่าวหล่อๆนี่อ่าย้านบ่มาหั้นนะเพิ่นก็เลยเอาผู้ชายก่อน <laughs> ช่วงนี้น้องละความฮักของเจ้าเป็นจั่งใดน้อ
ความรักช่วงนี้เงียบแล้วช่วงนี้
เงียบ
โดย
อืมเอ้าคือว่าเงียบอะนะ
บ่รู้ เพราะว่ายังบ่ได้เวลาตอบ เขาก็คือสิคิดไปแนวใหม่
เออ เวลาทางอ้ายเพิ่นตอนที่เจ้าเปิดใจแรกๆเนาะก็ถือว่าเข้ามาได้
โดย
ช่วงนี้เราเฮ็ดงานแน่อาจจะบ่ว่างตอบ เวลาที่อ้ายเพิ่นแชตอิหยังเข้ามาหาเรา
โดย
ก็เลยเฮ็ดเงียบๆบ่มีจักคนบ่เดี๋ยวนี้หรือว่าจั่งใด
บ่มีเลยจักคนเลยโดย
บ่มี อืมฮัก มีอ้ายฮักมีแบบพ่อฮักอยู่บ่
โดย มีพ่อรักอยู่ผู้หนึ่ง
เออ เพิ่นอยู่ไสนะ
อยู่ฝรั่งเศส
อืม แต่เพิ่นแบบนับถือเราเป็นลูก
โดย
อ่าๆแต่คนฮักนี่ยังบ่มีเนาะ
โดย
ถือว่ายังโสดอิงติ่งคือเก่า
โดย
คือว่าแหละเนาะเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอาจจะบ่มีเวลาตอบทางอ้ายเพิ่นก็คิดไปไกลก็มีบางทีเนาะว่าโอ้ยทางน้องเซโนเราอาจจะมีผู้บ่าวแล้วบ่อันตอบอ้ายเวลาเขียนเข้าไปบ่แม่นเด้อเนาะทางน้องเพิ่นนี่ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหน่อาจจะบ่ว่างนานๆเห็นก็ตอบอยู่แม่นบ่น้องละอ่าแต่เราก็อาจจะบ่ถูกใจทางอ้ายเพิ่นทางอ้ายเพิ่นอาจจะคิดว่าเรามีคนฮักใหม่บ่แม่นตอนนี้โสดคือเก่า
โดย โดย
ที่เพิ่นบ่มีเวลาตอบนั่นก็คือเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเราก็ต้องเกรงใจเฒ่าแก่เกรงใจคนงานนำกัน อ่าแต่ก็ต้องเข้ามาหาทางน้องเซนูนี่ต้องให้เข้าใจว่าช่วงใดช่วงใดเนาะน้องละเจ้าว่างช่วงใดจ้ะ
ว่างแต่ตอนกลางคืน
เออจักโมงหาจักโมง
เลิกโมง เลิกงานก็เจ็ดโมง แปดโมง เก้าโมง สิบโมงก็นอนแล้ว
อืมอาจจะว่างอยู่หากก็ตอบได้อยู่เล็กน้อยคุยได้อยู่เล็กน้อยเนาะถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นน่ะเข้ามาก็คุยได้อยู่เล็กน้อยถ้าว่าช่วงที่เฮ็ดเวียกตอนเที่ยงตอนหยังบ่ได้ว่างเลยบ่จ๊ะ
โดย โดย บ่ได้ว่างเลย ว่างแต่กินข้าว กินข้าวแล้วก็เฮ็ดใหม่อีก
เออยันว่าแบบสิบสองโมงเฮากินข้าวพักเที่ยงกินข้าวได้หยุดพักผ่อนบ่มี
บ่ได้ บ่ได้พัก
ถือว่าเฮาจากนี่เฮาไปกินข้าวกินข้าวมาแล้วเฮาก็เฮ็ดงานต่อ
โดย
แต่งานก็เฮ็ดไปเรื่อยๆหั้งบ่ได้หนักแล้วอะ
บ่ บ่ได้
อืมก็ถือว่าทางน้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะตอนนี้ก็ยังบ่มีผู้บ่าวอ่ะถือว่ายังบ่มีคนฮักเป็นของตัวเองหั้นแหละเนาะน้องละเนาะ
โดย
อ่ะช่วงนี้ก็วุ่นกับการเฮ็ดงานแน่ช่วงเฮาได้งานแรกๆแน่ก็ยังบ่สิ้นเดือนซับยังอีกจักมื้อน้องละ
ยังอีกเก้ามื้อ
เก้ามื้อก็ได้เงินเดือนแล้วเนาะอ่ะดีใจนำน้องเซนูเฮาเงินเดือนเงินที่เฮาหามาได้ร่วมอ่าได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงเฮาก็เป็นเดือนแรกแน่ก็อีกสองสามมื้อ <laughs> เงินเดือนแรกนี่เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังน้องละถ้าว่าได้ออกมา
ฝากมือให้แม่
ฝากมือให้แม่เจ้าบ่ได้มีบัญชีแบบมันเก็บไว้เองบ่ได้ใช้เนาะบ่ได้เปิดมีแต่ฝากให้แม่ให้ไผโอนให้
บ่ ให้อ้าย
อืมทางเฒ่าแม่นี่มีเนาะเลขบัญชีเนาะ
โดย
อืมๆให้เพิ่นเก็บไว้ให้แบบนี้แหละเนาะทางน้องเพิ่นก็หาเงินแล้วก็มีแต่ทั้งพ่อทั้งแม่เก็บไว้ให้ดีที่สุดเนาะอ่าถ้าอยู่นำเฮานี่เบิดเนาะน้องละเนาะ
โดย
เดี๋ยวก็อยากได้อ่าเสื้อผ้างามๆแน่ก็บ่ได้ถึกๆเด้ถ้าว่าเป็นเสื้อแขนยาวแน่เนาะงามๆแน่ก็เท่าใด
แสนปลาย
ห้า แสนปลายก็มีสองสามแสนก็มีแน่ก็เบิดเด้สำเฮาซื้ออ่าเฮาก็จงไว้จักเล็กจักน้อยเนาะ
โดย
ไว้ซื้อนี่แหละเพราะว่าเฮาก็เป็นผู้สาวขึ้นใหม่แน่ก็ซื้ออันเครื่องทาหน้าเฮานี่แหละเนาะน้องดาเนาะถ้าบ่ทาก็บ่งาม <laughs> ทาแน่ก็คือๆแน่อ่าเพราะว่าเฮาก็นั่นแหละเนาะเอื้อยก็บ่ได้สู่เข้าไปหาเจ้าแหล้วเนาะเพราะว่าเจ้าเฮ็ดการเฮ็ดงานก็เลยอ่าบ่ได้เข้าไปมีแต่ผู้แหละมื้อนี้ก็ถือว่ามาหาทางน้องฮอนคำเพิ่นมีโอกาสเจอน้องเพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานแน่บ่สบาย กินหืดกินยาแล้วบ่
ยัง
เออจักโมงสิกิน
ยังบ่ ยังบ่ทันได้กินข้าว
เออตื่นมาแล้วก็กินจักคำจักไหลก็ได้ถ้าว่าบ่อยากกะแล้วก็จั่งกินยา รอให้อยากอีดีก็คืออีกลนน่ะนะเนาะ
โดย
เดี๋ยวบ่ช่วงไข้ได้มื้ออื่นสิได้ไปเฮ็ดงานอยู่บ่มื้ออื่นนี่
มื้ออื่นยังบ่รู้ ถ้าดีก็ไป
อืมถ้าว่าพอไปได้ก็ไปเนาะ
โดย
อ่ะถ้าว่าอาการหนักก็บ่ค่อยบ่ค่อยอยากให้ไปนั่นแหละเนาะเพราะว่างานเฮาอันคือคือว่าแหละบ่มีมื้ออันบ่มีชั่วโมงพักหั้นนะน้องละมีแต่กินแล้วก็มาเฮ็ด
โดย
ก็แม่นอยู่งานบ่หนักก็เนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็เฮาบ่ได้พักนี่แหละมีแต่อยากให้ทั้งน้องเพิ่นเนาะเมื่อแล้วก็กินข้าวกินหยังแล้วก็กินหือกินยานอนพักผ่อนจั่งเซาไวๆ <laughs> ยังมีข้าวกินอยู่บ่ฮะมีอยู่บ่
ยังมีอยู่
เอ่อแม่ฝากมาให้จักสอบ
เทื่อละสอบสองสอบ
ฝากมานำรถโดยสารบ่
โดย
สีก่อนบ่หรือเอาเป็นข้าวเปลือก
สีก่อน
อืมเป็นชอบใหญ่เลย
โดย
อืมดีละเนาะเฮามาอยู่นำเพิ่นเงินเดือนเฮายังบ่ออกกะทางแม่ฝากมาก็ดีคือกันพอได้อันเงินเดือนก็บ่ได้แบ่งให้อันทางไผบ่ได้แบ่งบ่น้องละบ่ได้แบ่งให้ทางอันลุงบ่บ่ได้ให้เนาะถ้าว่าเงินเดือนออกมาบ่ได้ให้บ่
ยังบ่รู้ถ้า
เออ
อั่น ฝากมือให้แม่ ถ้าแม่เคยดำนาแล้วก็ให้ลุงแหน่
เออยันว่าเนาะยันว่าเฮามาอยู่เรือนเพิ่นยันว่าแบบช่วยเพิ่นซื้อของอยู่ของกินแบบนี้ <laughs> ใช่ดอกลุงใจดีเนาะเออๆกะว่าเฮามีเงินที่มีหยังจั่งช่วยเพิ่นนำก็ได้เนาะถ้าว่าช่วงนี้เฮายังบ่มีเฮาก็เก็บไว้ก่อนต่อเฮาเนาะ <laughs> ความหันกะอ่ามีกะเจ้ามาแน่ก็เลยอันโจะเนาะอ่ะเป็นจั่งใดบัดนี้อันทางอ้ายเพิ่นเงียบๆไปแล้วก็ถือว่าเฮาก็ยังเปิดใจคือเก่าบ่
โดย เปิดใจคือ
อืม ถ้าว่าเอื้อยสิหาให้นี่ก็ถือว่าเจ้าก็ต้อนรับอยู่บ่น้องละ
โดย
เอออ่าเนาะหนุ่มๆเนาะหรือว่า เอฟ ซี ของสาวบัวเนาะถ้าว่าสนใจทางอันน้องอันเซโนเพิ่นนี่ก็ทักทายกันเข้ามาหาทางสาวบัวได้เนาะเดี๋ยวสาวบัวก็สิเป็นสะพานให้อ่าให้ทางน้องเพิ่นเพราะว่าตอนนี้ก็ทางน้องเพิ่นนี้ถือว่า ยังโสดคือเก่าเนาะถือว่ายังเปิดไฟเขียวคือเก่า เพราะว่าที่ผ่านมานี่ทั้งอ้ายเพิ่นก็บ่เข้าใจทั้งน้องเพิ่นเนาะเพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็ยุ่งกับการงานแน่ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่สิได้สาน้องละแบบทั้งอ้ายเพิ่นโทรมาแบบเฮาคุยกันเว้าเด็กน้อยสิก็ยังพอได้อยู่บ่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดเนาะ
โดยได้ทางนั้น
อืมคุยกันจักสองสามคำเนาะแล้วเฮาก็บอกอ้ายเพิ่นว่าอันเฮ็ดน้องเฮ็ดงานก่อนเด้อเนาะอ่าเดี๋ยวน้องสิตกงาน บอกอ้ายเพิ่นดีๆก็ได้ดอก อ่ะเดี๋ยวอันเฒ่าแก่น้องนี้ไล่น้องออกเดี๋ยวน้องบ่มีงานเฮ็ด เดี๋ยวน้องสิบ่ได้เงินเดือนเนาะหางานช่วงนี้มันก็ยากยากแน่เพราะว่าการที่กะเจ้าปิดเทอมเนาะอ่ะเพราะว่ากะเจ้าก็เพิ่นก็หาเวียกหางานคือกันก็เลยมีอ่ากะเจ้าเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็เลยอ่าเพิ่นรับคนงานแล้วก็ถ้าว่าเราตกงานนี่ไปหางานใหม่ มันก็ยากยากแน่เนาะน้องละเนาะอ่านี่แหละเป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นอีกสองสามมื้อกะเนาะเงินเดือนน้องเพิ่นก็สิออกแล้วเนาะก็ดีใจนำน้องเพิ่นได้หลายเนาะอ่าเนาะเจ้าโอนเมื่อให้แม่เจ้าก็สิเก็บไว้อยู่บ่น้องละอืม
เก็บไว้ครึ่งหนึ่ง โอนให้แม่ครึ่งหนึ่ง
อืมเก็บไว้ครึ่งหนึ่งโอนให้แม่ครึ่งหนึ่งอืมเผื่อเงินเดือนเราออกอีกเนาะอ่าดีใจนำน้องเพิ่นอ่าจังใดก็สู้ๆเด้อเนาะน้องหลานเนาะก็ถือว่าอ่าทางน้องเพิ่นก็ยังไผเขียวแหละเนาะก็เพชรลายเจ้ายังดิ้นได้คือเก่าบ่น้องละอ่าเดี๋ยว
โดย
ทางเอื้อยก็ลืมแล้วเนาะบางทีเอื้อยเอาไปก็บางทีลบนำก็มีแน่เนาะเพราะว่าเอื้อยไปถ่ายนี่ก็หลายคู่หลายคนแน่ก็บางทีก็เฮาเก็บไว้หลายนี่อาจจะบ่นั่นเนาะบางทีโทรศัพท์ของเอื้อยนี่มันเต็มพอเต็มแล้วก็ทางเอื้อยก็ลบออกหั้นนะน้องละอ่าดีแหละน้องละเดี๋ยวสิขอนำน้องเพิ่นใหม่สิแจกให้ทั้งอ้ายๆเพิ่นนี่แหละเนาะเป็นกำลังใจให้อ่าจังใดก็เอื้อยก็สิได้กลับก่อนซะน้องละเนาะมื้อหน้ามื้อไหนเอื้อยสิแวะมาดิ้นหรือว่ามาเยี่ยมมายามเพราะว่าทั้งทั้งเอื้อยนี่สิไปตลาดตะดีนี่ก็สิผ่านทั้งร้านน้องเพิ่นไปอยู่หากส่วนหลายเจ้าอยู่แบบอยู่ร้านบ่หรือว่าอยู่ในในโรงงาน
อยู่สางไปเก็บเครื่อง
อืมหากอยู่ในร้านนี่แบบอยู่ร้านบ่ได้มาขายของบ่
บ่
เอออาจสิบ่เจอน้องเพิ่นซะเนาะพู้นแหละอ่าบัดทางน้องเพิ่นว่างพู้นแหละสิได้ทักทายกับน้องเพิ่นหรือว่ามาแวะมาดิ้นมาเยี่ยมยามทางน้องเพิ่นอีกเทื่อนึง
โดย
บางทีสาวบัวก็สิโทรลองโทรเบิ่งเนาะว่าทางน้องเพิ่นว่างบ่หรือว่าแบบไรเนาะทางน้องเพิ่นหยุดงานบ่เด้เอื้อยสิเข้ามา บ่ได้แน่นอนน้องหละเนาะถ้าบ่ได้โทรอันหาเพิ่นนี่อาจจะบ่เจอน้องเพิ่นนี่แหละเพราะว่าสาวบัวก็เกรงใจอันเฒ่าแก่เพิ่นแน่เนาะคนงานใหม่เด้เฮาสิหยุดเรื่อยบ่ได้เด้ยันเพิ่นบ่รับเนาะโดยโดยเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นให้เช้าไวๆเด้อหายไวๆเนาะผู้อื่นจังได้ไปเฮ็ดงาน คือเฮามาแบบนี้ได้สะเพิ่นโลนโลนเพิ่นหักเงินบ่แบบเฮาอยู่แบบสิ
บ่รู้ยังบ่รู้
บ่หักดอกเนาะเพราะว่าเฮาบ่สบายอ่ะอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นสู้ๆต่อไปเฮ็ดได้สู้สู้ๆเออเนาะอ่ะเอื้อยกลับก่อนซะน้องละโดยสบายดี
โดย
เนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นสู้ๆต่อไปเนาะอ่ะเช้าซาไข่กันเนาะเพราะว่ามืออื่นก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็พูดแหละทั้งน้องเพิ่นก็บอนพักกับบอนเฮ็ดงานเพิ่นนี่ก็ถือว่าไกลอยู่เนาะถ้าว่าเพิ่นมีรถมีหยังเพิ่นก็คือสิสะดวกสบายไปอีกแบบนึงนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอีกสองสามมื้อนี้ทางน้องเพิ่นก็สิได้เงินเดือนแล้วเนาะก็เป็นเดือนแรกของน้องเพิ่นเฮาก็ดีใจนำน้องเพิ่นได้ได้เนาะอ้ายๆเนาะหรือว่า เอฟ ซี ของสาวบัวเนาะถ้าว่าสนใจทั้งน้องเพิ่นก็ทักทายกันเข้ามาเด้อเนาะทางสาวบัวก็สิเป็นสะพานความหักให้ทางน้องเซนูเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตะกี้ก็มีอ่าทักอ้ายเพิ่นทักกันเข้ามาอยู่เนาะแต่ว่าทางน้องเพิ่นก็บ่ว่างตอบแน่ทางอ้ายเพิ่นก็เริ่มห่างๆไปแต่ตอนนี้ก็บ่มีเลยเพิ่นว่ายังโสดคือเก่าเปิดไฟเขียวคือเก่าเนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นสู้ๆต่อไปเป็นกำลังใจให้ทางสาวบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ฝากติดตามในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาชมและติดตามสาวบัวตั้งแต่ต้นจนจบบ่ขาดโฆษณาเนาะโดยคลิปนี้สาวบัวก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน